อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอยากฟันแข็งแรง จ้า อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูบุตรในโครงงาน ฟอฟันแข็งแรงนะคะ เด็กๆแปรงฟันกันแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าเด็กๆรู้แล้วว่าแปรงฟันที่ถูกวิธีทำยังไงใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆบอกครูบุตรได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ แปรงสีฟันและยาสีฟันนั่นเองนะคะ เรามาดูขั้นตอนแปรงฟันที่ถูกวิธีกันเลย วิธีที่หนึ่ง ให้เด็กๆวางแปรงเอียง 45 องศานะคะ กับตัวฟันและเหงือกแล้วก็ ฟันบนปัดขึ้นปัดลงนะคะ แปรงให้ทั่วปากจากซ้ายไปขวา ขั้นตอนที่2แปรงฟันด้านในใช้วิธีเดียวกับการแปรงฟันด้านนอกเลยนะคะ แล้วก็ขยับแปรงเบาๆ ปัดขึ้นปัดลง ปัดด้านล่างปัดขึ้นให้ทั่วด้านในเลยค่ะ วิธีที่3ทำความสะอาดด้านในนะคะ ฟันหน้าแล้วก็วางแปรงในแนวตั้ง ปัดข้างในนะคะ ของฟันแต่ละซี่ วิธีที่ 4 เด็กๆอย่าลืมแปรงลิ้นแล้วก็กระพุ้งแก้มนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยขจัดคราบจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดกลิ่นปากนั่นเองค่ะ วันนี้ครูบุตรมีวิธีแปรงฟันที่มีประสิทธิภาพที่สุดเลยนะคะ เพื่อป้องกันฟันผุก็คือการแปรงฟันแห้งนั่นเอง การแปรงฟันแห้งคืออะไรเด็กๆทราบไหมคะ การแปรงฟันแห้งก็คือการแปรงฟันโดยไม่ใช้น้ำทั้งก่อนแปรงและหลังแปรงนั่นเองค่ะ มาทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันเลย
แปรงฟันแห้งคือไม่ต้องอมแปรงสีฟันจุดน้ำนะคะเพื่อนๆบีบแปรงสีฟันแล้วเพื่อนๆก็แปรงได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาทดลองกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาแปรงฟันกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะก็เลย แปรงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ เพื่อนแปรงฟันเสร็จแล้วเพื่อนๆไม่ต้องล้างปากนะคะ วิธีนี้จะป้องกันฟันผุได้ดีเลยค่ะ เพื่อนๆกินขนมเสร็จอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆพอจะทำได้ไหมเอ่ยเห็นไหมคะว่าเพื่อนๆเขาลองแปรงฟันแห้งโดยการแปรงเขาไม่ได้ใช้น้ำเลยค่ะนะคะเราแค่บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันแล้วก็มาแปรงให้ถูกวิธีแล้วก็สุดท้ายบ้วนฟองออกจนหมดแล้วค่ะถ้ามีคราบติดอยู่ที่ปากเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดรอบๆบริเวณปากแล้วหลังแปรงฟันนั้นมีข้อแม้ว่า30 นาทีเด็กๆจะต้องไม่ทานขนมไม่ทานอาหารนะคะเพราะว่าการแปรงฟันแห้งนั้นจะทำให้ฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันเรานะคะเกาะอยู่ที่ฟันของเราเป็นการป้องกันฟันผุนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆลองไปทำดูนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้ครูบุตรมีใบงานในชุดร่องรอยการเรียนรู้หน้าที่63และ64ใบงานที่1เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ใส่นำตัวอักษรนะคะดูรูปแล้วเอาไปใส่ว่าวิธีใดที่ทำให้ฟันแข็งแรงนั่นเองส่วนข้อหน้าที่64นะคะเป็นขั้นตอนในการทำไอศครีมนะคะเด็กๆเติมให้ถูกต้องนะคะ วันนี้นะคะการบ้านของเรามีแค่นี้นะคะแล้วพบกับครูบุตรใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย